พื้นห้องน้ำตรงนี้นะคะทุกคนเราไม่เคยทำความสะอาดเลยค่ะ มันเป็นกำแพงตรงนี้นะคะ จะมีคราบเหลืองๆนะคะ แล้วก็เป็นคราบที่แบบสะสมมานานนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำของ Seaways นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นฉุนเลยค่ะเวลาเราทำความสะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนน้ำยาห้องล้างห้องน้ำทั่วไปนะคะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นกลิ่นมะนาวแล้วก็กลิ่นพีชอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีดดูกันเลยนะคะว่าฉีดทิ้งไว้ประมาณนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดกันนะคะว่าจะออกหมดไหมนะคะเนี่ยแล้วก็เป็นคราบดำๆแบบนี้ค่ะ ตรงพื้นแบบนี้เลยนะคะ ตรงกำแพงอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็ฉีดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเป็นโฟมออกมาเลยค่ะ เป็นโฟมสีขาวๆออกมาหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ฉีดทิ้งไว้แบบนี้เลยจ้ะทุกคนอันนี้คือแบบเป็นรอยถังนะคะ มันขัดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ฉีดทิ้งไว้แล้วก็เราจะสักสิบนาทีเรามาล้างออกนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าใช้แล้วนะคะ ก่อนใช้กับหลังใช้เป็น โอเคทุกคนครบสิบนาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาขัดทำความสะอาดกันนะคะ นี่ เป็นพื้นแผ่นพื้นกำแพงบ้านก่อนนะคะกำแพงห้องน้ำนะคะทุกคนคราบฝังลึกที่แบบ ไม่ได้ทำความสะอาดมานานนะคะ ถูเบาๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องตึงแรงมากเลยนะคะไม่ต้องขัดแรงอะไรมากถูแบบนี้เลยนะคะ ก็สะอาดแล้วนะนี่ เนี่ยคราบเหลืองๆ ที่ไม่เคยทำความสะอาดเลย ทั่วยังไม่รู้ว่าทั่วยัง
ไม่ใช่ทั่วแล้วนะเหลือแต่ตรงพื้นอะ
โอเค นี่ตรงพื้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคน ถูแบบนี้เลยค่ะคราบก็ออกอย่างง่ายดายเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะทุกคนนี่ คราบจากเอ่อสีเหลืองๆนะคะ ตอนนี้ ขาวสะอาดหมดแล้วนะคะ ไม่มีคราบเหลืองแล้ว แล้วก็คราบตรงพื้นกับตรงนี้เนาะ ทำความสะอาดห้องน้ำของ Seaways นะคะ ทุกคนมีกลิ่นเลมอนอ่อนๆนะคะ แล้วก็กลิ่นพีชผสมกันนะคะหนึ่งขวดแบบนี้นะคะห้าร้อยกรัมนะคะตัวนี้ ห้าร้อยกรัมค่ะทุกคนใช้ได้นานเลยนะคะ ตอนนี้เขาจะมีโปรจัดจัดโปรลดราคาอยู่นะคะสามขวดประมาณร้อยแปดสิบกว่าบาทนะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีด้วยใครสนใจพิกัดตะกร้าด้านซ้ายมือเลยค่ะ